สวัสดีครับวันนี้ผมอดัม ชาแนลนะครับ ก็จะพาท่านมา ตำส้มตำนะครับกันนะครับ โดยจะมีสูตรต่างๆซึ่งผมจะขึ้นหน้าจอให้นะครับอย่างที่ท่านเห็นก็คือมะละกอแน่นอนนะครับพริกนะครับ พริกขี้หนูนะครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บน้ำตาลแดงนะครับ น้ำปลานะครับแล้วก็ ปลาร้าแต่ผมจะใส่บูดูลงไปด้วยหนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็มีมะนาว ที่เป็นซีกที่จะต้องใส่ตำนะครับแล้วก็จะมี มะเขือเทศ นะครับแล้วก็น้ำมะนาวนะครับสูตรนี้ก็จะขึ้นหน้าจอให้นะครับเรามาเริ่มตำกันเลยนะครับ ใส่พริกลงไปแล้วนะครับใส่พริกก็ตำพริกก่อนนะครับ ตำพริกนะครับตำพริกกับกระเทียมนะครับมีกระเทียมด้วย ตำพริกกับกระเทียมให้ ให้ เข้ากันนะครับแล้วก็ใส่มะละกอลงไป สักครึ่งหนึ่งนะครับ ใส่มะละกอลงไปนะครับ แล้วก็ตำมะละกอ ครึ่งหนึ่งนะครับให้มันให้มะละกอเนี่ยมัน ชุ่ม ชุ่มฉ่ำ เพื่อที่จะเข้ากับน้ำปลาร้าได้ดีนะครับอย่างนี้ ตำต่อไปนะครับ เมื่อตำได้ที่อย่างนี้แล้ว นะครับต่อไปนะครับ เราก็ใส่ ใส่มะละกอไปให้หมดเลยนะครับ เพื่อว่าจะได้ตำให้มันเข้ากันอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนก็คือตำมะละกอให้มันเข้ากันให้ให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราใส่น้ำปลาร้าลงไป เราใส่ น้ำมะนาวลงไปอะไรต่างๆเราจะตำยาก มันจะไม่ ไม่นุ่ม เส้นจะไม่เข้ากันนะครับ นี่นะครับต่อไปเราก็ใส่ อันนี้เลย มะนาวกับมะเขือเทศ มะนาวขวาน ใส่หมดเลยครับ ทำครกใหญ่นะครับ ทำครกใหญ่เลย ตำทีเดียวกินห้าคน <laughs> กับ อย่างนี้นะครับ ทำเอง จับเองนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ แถมตาลแดงนะครับ น้ำปลานะครับ นี่นะครับ น้ำปลานะครับ น้ำมะนาวนะครับ ตำทีนึงครับให้เข้ากัน เดี๋ยวจะบอกสูตรให้ทีหลังขึ้นหน้าจอนะครับ สูตรนี้จริงๆแล้วของผมก็จะมี มะนาวนะครับสองลูก แล้วก็เป็นมะนาวหั่นอีก หนึ่งลูกนะครับ น้ำปลาร้านะครับประมาณ หกช้อนโต๊ะเลยใส่เยอะแล้วก็มีบูดูหนึ่งช้อนโต๊ะใส่เยอะนะครับเพราะว่า เพราะว่าครกใหญ่ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ สองช้อนโต๊ะครับกระเทียม หนึ่งหัว หนึ่งหัวนะครับ พริก ตำเผ็ดนะครับ สามสิบเม็ด ถึงสี่สิบเม็ดเลยพริกเขียว พริกแดงก็ได้นะครับพริกขี้หนู นะครับ แล้วก็ มะเขือเทศสองลูกนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ แค่นี้นะครับผมไม่ได้ใส่ชูรส นะครับเดี๋ยวให้ท่านได้ชมเลยลองดูนะครับ เอาท่าไหม สีสันสวยงามไหมนะครับ อันนี้สูตรผมนะครับ ไม่เหมือนคนอื่น อ่านะครับสีสันเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวก็จะขึ้นสูตรให้นะครับที่หน้าจอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ